2 3
อิงกลัวปลาไหลนะคะ
โอ้โหดู
บัวลอยไม่ต้องเอามา
วัตถุดิบหลักจะมีผำ
ลอยลอย บกมาเรียบร้อยละ
โอ้ได้แล้วครับ
15-20 นาที
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะครับจังหวัดเชียงใหม่ จะพาสาวๆมาทำอาหารจากตลาดของป่านะครับ มาทักทายเหล่าสาวงามนิดนึง ไม่สูงอ้อ
ไม่ซุงออ
แสงอิงแล้วก็บัวลอยคนงามนะห้างหลีเต้ๆค่ะ
อ่า
วันนี้พอดีพี่เอี้ยงชวนทำอาหาร
มาบ้านพี่เอี้ยงทั้งทีค่ะ ก็ต้องกินฝีมือพี่เอี้ยง
จ้า
เมนูบ้านพี่เอี้ยงนะคะ
ได้เลยจ้ะ
กินฟรีด้วยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเราน้องๆมาเยือนก็ดีใจมากแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้สาวไตมาร่วมด้วยช่วยกันในการ
ใช่ค่ะ
ทำอาหารเมืองเหนือนะ
ใช่ค่ะ
ครับงั้นเราไปลุยกันดีกว่านะ
ค่ะ
จ้ะเลยจ้ะสาวๆโอ้โหบรรยากาศดีๆในวันนี้ครับคุณเองก็เลือกสถานที่ที่สวยงามมากว้าว นู่นนะครับนะ ใกล้กับต้นไม้ใหญ่มีร่มที่เย็นสบายว้าวนี่ เปิดต้นคลิปก็ที่เล้าไก่ของชาวบ้านนะครับ ขณะนู้นก็เป็น น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนี่ ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะใกล้แล้วนะครับก็ขอให้สถานการณ์โควิดผ่านพ้นไปด้วยนะครับนะ วิกฤตจงผ่านพ้นไปครับ เดี๋ยวให้น้องบัวลอยมา ดังไฟให้เราก่อนนะครับ เมนูนี้ก็ได้จากตลาดของป่าซึ่งน้องแสงอิงบางเมนูอาจจะกินไม่ได้นะ ต้องให้น้องบัวลอยช่วยกินแทน
น้องกินได้ทุกเมนู
เนาะไปมาน้องบัวลอยนี่สายโหดเหมือนกันนะกินได้ทุกอย่างครับ มีผู้มาเยือนนะครับมา
โอ้
ไก่ เราสาวๆก็ทำการเตรียมวัตถุดิบต่างๆเนาะก็มีหลากหลายเมนูมากเลยครับแต่ที่แน่ๆน้องบัวลอยจะมีเซอร์ไพรส์น้องแสงอิงหรือเปล่าครับ
อ่ะเปิด
อะไร
อะไรเอ่ย
ของขวัญมาเชียงใหม่
มาเชียงใหม่ต้องต้อนรับแสงอิงหน่อย
เปิดเลยเปิดเลย
เมนูอะไรเอ่ย
เปิดเลย
ไม่บอก
เด็กก็ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ
เปิดเลย
1 2 3 เดี๋ยว
อิงกลัวปลาไหลนะคะ
โอ้โหปลาไหลยักษ์
อิงกลัวปลาไหล
เอาไปไม่กินไม่กินเราไม่กิน
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
โอเค โอเค
น้องอิงขอบอกว่าเป็นคน
คนละเมนู
โอเค
ขี้กลัวงูมากกลัวอะไรที่มันเลื้อยๆนะเป็นสัตว์เลื้อย
ใช่
เอ้
คลานนะโอ้โหดู
ยบัวลอยไม่ต้องเอามาบัวลอย
เนาะเมื่อกี้น้องเก็บมีดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กลัวอิงจะแทงเนาะ
กลัวใช่ใช่ต้องเอาของมีคมเก็บไว้นะ
บัวลอยไม่เอาไม่เล่น
ตัวใหญ่เบอร์เริ่มเลยนะคะ
นี่คือปลาไหล
นี่นะคะ มี2ตัวนะคะ
จะเอาไปทำเมนูอะไรครับ
คั่วปลาไหลจ้ะ
คั่วปลาไหล
คั่
คั่วปลาไหลคนเมือง
วปลาไหลคนเมืองพี่เอียง
เอ้ยมึงมั่ว
โอ้โหแต่มันใหญ่จริงๆนะครับ
น้องอยากแกล้งอิง
ได้เลยได้เลย
นานๆทีจะได้เจอกันค่ะ
รับน้องเนาะรับน้องนานๆมาเชียงใหม่นะ มาดูวัตถุดิบอย่างอื่นบ้างครับมีอะไรบ้างครับ มีไก่เมืองหรือเปล่า
แกงมะพร้าวใส่ไก่เจ้าไก่เมือง
อ๋อแล้วก็มี
ยอดมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับนะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ที่สำคัญมีเห็นมีผำด้วยเปล่า
ค่ะอันนี้ ผักผำ
วัตถุดิบหลัก
ค่ะ
จะมีผำมีไก่มียอดมะพร้าวอ่อนแล้วก็ปลาไหลนะครับนะ
ค่ะ
ส่วนวัตถุดิบต่างๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยบอกเพื่อนๆเนาะครับ
เดี๋ยวเราจะมา
ดีเมื่อกี้ไม่เอามีดใกล้แสงอิงนะ
ใส่อิงน่ากลัวค่ะเวลาตกใจชอบ
ครับ
เดี๋ยวบัวลอยจะเดินนะ
ทำร้ายเนาะ
ครับวันนี้หลากหลายเมนู
มี 3 เมนูนะจ๊ะ
ครับคุณเองสวัสดีเจ้าใหม่ซุงค่ะ
สวัสดีจ้าใหม่ซุงค่ะ อันนี้เป็นผำ
ครับ ครับ
พูดดีนะผำ
ผำนะ
ผำผำผำ
ไม่ใช่หอหีบนะ
ผำลอยอยากกิน เ
ครับ
ใช่
คย
ก็เลยจัดให้
ค่ะน้องเคยกินไม่เคยค่ะ
กินไหมน้อง นั่น
คนไตหากินยากมาก
ครับ
วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะพี่เบียร์
ครับ
ซอยพริกสด ใบมะกรูด ตะไคร้นะคะหอมแดง
ครับ
อิงกำลังซอยนี่ คุกคุกคุก
มาน้องจะซอยช่วย
เอาอันนี้ด้วย ใส่กะปิหน่อย
ครับ
ใส่อะไรซอยอะไรอีกคะ
ช่วยกันทำเนาะ
ช่วยกันทำนะอ๋อน้
หอมแดงเอาเยอะไหมคะ
องแสงอิงหั่น
มีเมนูอื่น
ประมาณนี้
หอมแดงเข้าไปแล้วนะครับนะครับอันนี้คือในโซนของผำนะ
จ้ะ คนคนคนแล้วก็เอาจาวน้ำมันเจียวกระเทียมเอาลงเลยค่ะ
ครับ อ๋อ
ใส่น้ำนิดนึง
ครับ
พริกอะไรทำไมแปลกๆคะ
มี 3เมนูนะ
ไม่เคยใช่ไหม
ตอนนี้ทำเมนูผำก่อนเนาะ
ผำ
ค่ะ
น้องบัวลอยก็มาซอยพริกก่อน
ผำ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 
ผำ
พริก
ผำ
ภาษาไทยมีไหมครับโรพริกเนี่ยแหละ
หมักพริก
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 หมักพริก หมักพริก
ต้องใส่อารมณ์ค่ะต้องใส่หมักพริก
หมักพริก
เหมือนอารมณ์แบบตอนเผ็ด <gasps> อย่างเงี้ย
อ๋อจัดไปครับใจเย็นแสงอิงอย่าหันโดนนิ้วตัวเอง <laughs> พี่เสียว
น้องกลัวน้องกลัว
ระวังนะ
อ่ะคลุกเคล้า
อิงชอบทำร้ายน้อง
กะปิหอมแดงเข้าไปนะครับนะครับ
อันนี้พ่อบอกมานะจ๊ะ
จะไครค่ะ
ใบมะกรูดเหรอครับ แล้วก็ตะไคร้ซอยครับ
เสร็จละ รสดีแค่นี้แหละแล้วก็แจว
หมักพริกเอาหมักพริกใส่ด้วยใช่ไหมคะ
มันจะ เหมือนน้องเคยกินมันรสชาติคาวๆเหมือนไม่มันเหมือนเราไม่ได้กินพืชอ่ะ
พี่เอาหมักพริกใส่ด้วยใช่ไหม
เหรอ
อ้าวมันจะลื่นๆหน่อย
อิงเคยกินแต่น้องไม่เคยกิน
อ่ะ เติมน้ำไปน้องบัวลอยไม่เคยกินต้องจัดให้น้อง
อร่อยค่ะ
ค่ะ
บัวลอยนะครับ
มาใส่พริกใช่ไหม
ใส่พริกเข้าไปหมักพริก
เราอยู่น้ำกันนี่ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินบ้านนอกค่ะน้องบ้านนอกเกิน
ครับ โอ้ใส่อินนี่ก็กินของแปลกๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ยกเว้นปลาไหลนะ <laughs> เสร็จน้องบัวลอยเนาะ
ค่ะ
ครับ เมนูแรกผำก็ทำการใส่น้ำมันตั้งกระทะก่อนนะครับ
ค่ะ
ใครพลาดคลิปกันก่อนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับของป่ามีอะไรมากมายเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ผักหมี่หอ
ผักหมี่หอครับนั่นก็คือ
อ๋อ
เจียวให้หอม
กระเทียม ครับ โอ้ช
ใส่หมักเริ่มใส่มะเขือหอปุ๊บ
เอาวัตถุดิบมา
อบสำเนียงไตมากเลยนะครับ
วัตถุดิบเอาอย่างแห้ม เอาแม่
ก็ สองสาวแท็กทีมกันทีไรนี่มีสีสันเลย
ใส่พัมติดกุ้งป่าละค่ะ
เดี๋ยวค่อยใส่แล้วค่อย
ครับ
ใส่พัม
เห็นเพื่อนๆบอกว่าอยากให้เหล่านางเอกพูดภาษาท้องถิ่นมากๆ
อะไรต่าง
เอาซอสด้วยนะ
คลิปนี้จัดเต็มเลยครับ อ่ะไปทำให้แล้วโอ้โหโอ้โห
ลอยลอย ลอยลอย งั้นแหละงั้นแหละ
โอ้ยมันร้อนเนี่ยทำไปเลยครับ
ใส่หมดเลยนะหอมไหม โห
โอ้
สักแป๊บไม่เคยกินเลยน้อง
เด็ด ครับหอมๆเนี่ย
ทำง่ายๆนะคะ
ก็ อันนี้คือเราสุกอย่างเดียวเสร็จแล้ว
จ้ะรอสุกสักพัก
ใช่ค่ะแล้ว
เนอะ โอ
เดี๋ยว้ตามพริกแกง
จัดครับ
รอเลย
ไม่ได้กินนานแล้วนะ
อย่างอื่น
น้องบัวลอยมา
พูดภาษาที่
ซอยหอมแดง ผ้ามีแรง
ถ้ามีแรง
ครับ นี่ในส่วนของเมนูอะไรครับ
แกงปีเป้า
แกงปีเป้าหรือว่ามะพร้าวอ่อน
แต่บ้านน้องเรียกจึกนะ
เรียกว่าอะไรนะ
จึก
จึ๊ก
จึก
จึ๊กอย่างเงี้ยเหรอโอ้จ้ะโอ้แต่ละเมนูนี้ขอบอกว่าน้องบัวลอยอยากกินหมดเลยนะ <laughs> ซอยเป็นคำเล็กๆนะครับนะบางๆนะครับ
อ๋อ อ๋อ ใช่ค่ะ
อ๋อได้ใช้ตะไคร้ด้วยนะครับ เห็นน้องบัวลอยบอกว่าคุณพ่อตัดต้นมะพร้าวไปแล้วนะก็เลยอดกินเลยครับ
อ๋อแม่ ที่บ้านที่จริงบ้านน้องเป็นบ้านเก่า
ครับ
มีต้นมะพร้าวสองต้นค่ะ
จ้ะ
แต่ตอนเด็กนี่ได้กินกันมากมะพร้าว
ครับ ซอยคล้ายๆหน่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ใครชอบแบบฝานก็ฝาน
น้องชอบแบบบาง
ครับ น้องบัวลอยอย่าออกเสียงผิดนะ
ฮะ
<laughs> ผำนะไม่ใช่ออกหอหีบนะถ้าออกหอหีบนี่ยุ่งเลย
ถามขอพึ่ง
<laughs> ผำผอพึ่งนะครับ นี่ร้อยสุกก่อนเดือดเดือด
อันนี้ตำพริกแกงพริกแกง
พี่แกงอะไรครับครูเอง
ปีเป้าก็จะเหมือนพริกแกงเดียวกันกับ
ครับ
อัน คั่วเย็นเลยนะ
รากผักชี
รากผักชี
ครับ
อันขมิ้นข่าตะไคร้
ครับ
พริกหอมแดงหอมขาวกะปิ
จัดไป
ขมิ้น
ครับ ตำให้ละเอียดเนาะ
เจ้า
โอ้เมนูผำเสร็จก่อนเพื่อนเลย
ใช่แล้วสักแป๊บนึง
ครับ น้องสิงห์ให้พี่ชิมเลยจ้ะโอ้ใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย
ชิมค่ะอร่อยมากค่ะมัน
อันนี้คือกินแบบดิบๆได้เลยนะ
ได้ค่ะ
จัดไปฮะ
ทำเป็นข้าวเบอร์นี่ยิ่งอร่อย
หวานมัน หอม
เหมือนเรากินมะพร้าวไหมคะ
ใช่ใช่ กินแบบนี้ก็อร่อยครับ
ใช่
เดี๋ยวจะเอาไปแกงกันต่อครับ
เรียกพริกกะปิมาหน่อย
ครับ ดูฝั่งน้องบัวลอยตำครับ
พริกแกงนะคะ
มาแล้วครับผำของเราสุกแล้วโอ้ต้องกินนะครับ
นี่แบบโขกขิกโขกขิก
ครัวเองบอกว่าอารมณ์เหมือนกินไข่กุ้งเหรอ
ผักกีกรอบ
ผักกี้กอก
ค่ะ
คือผักชีฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ครับ นะ
เอาไว้โรยนะคะ
อลังการงานสร้างครับตัวใหญ่ๆนะครับปลาไหลหรือว่าปลาเหยี่ยนภาษาเมืองเหนือเอามาเผาก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ครับ ส่วนของแกงปีเป้านะครับนะหรือว่ายอดมะพร้าวอ่อนนะ
เรียกได้หลายแบบนะอ่องเป้าก็ได้วะ
ครับ อ่องเป้าบ้านน้องห้องอย่างเจ้า บ้านแสงอิง
แกงยอดหมักเป้าอ๋อ
แกงยอดมะพร้าวอ้อครับ
อ๋อยอดหมักอูน
ยอดมักอุ่น
หมักอูน
โลทำไมเรียกไม่เหมือน
บ้านน้องเรียกมะพร้าวอ่ะหมากอูน
ทำไมเรียกไม่เหมือนน้องบัวลอยล่ะ น้องบัวลอยเรียกว่าอย่างจึงอีกอะ
บัวลอยเป็นไต
จึก จึก อ๋อไม่เหมือนกันนะครับนะครับ มีทีเรียกหลายแบบนะใส่พริกแกงเข้าไปแล้วคั่วให้หอมๆเลยนะครับ
หอม
ถ้าจามแสดงว่าอร่อยค่ะ
<laughs> ไกลละไกลละ
เออ
ยัง
อีกนิดนึง
อันนี้ไก่เมืองหรือเปล่าครับ
จะเอาไก่ผสม
อ๋อไก่ผสมนะ
ปกมาเรียบร้อยละ
เรียบร้อยว้าว พอดีคำนะครับ
ผัด แห้งๆสักแป๊บ
ครับ สาวก็น่าทานจะเริ่มหิวข้าวละครับ
แมน
เราก็นักเลงพอนะทำเองกินเองเลย <laughs> ทั้งมื้อเช้าและมื้อกลางวันครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
อร่อยแน่นอนขาวขาว
ครับ
อะไรขาวคะ
ปีเป้า
น้องอิงขาว
มะพร้าว
อ๋อแหม ก็ขอบอกว่ากินสดอร่อยมากครับหวานมันครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราไก่สุกก่อน
รอไก่แป๊บนึง
เติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ
เจ้า น้ำเดือดเอา ปีเป้าใส่
ครับต้องรอให้ไก่สุกก่อน
เริ่มแคมเอาไว้นะอ๋อมาตัวพี่เอียงต้องไรก็คือ
เดี๋ยวแปลว่าอะไรจ้ะ
แปลว่าเริ่มจะแคมแล้วพี่เอียงมาดูช่วยหน่อยว่าได้หรือยัง
เริ่มจะแห้มแล้วอ๋อ
แคม
แคมเหรอบ้านน้องเรียกแคม
แคมอ๋อแคมแคม
บ้านพี่เรียกแฮม
อ๋อ
อ๋อ
ได้ละค่ะ
อันนี้ได้
เดี๋ยว
แฮม
ตัวนี้ได้แล้ว
เอาล้าง
ไง
ใช่ไหมคะ
อีกตัวมีไหนจ้ะใส่ในห้างก็ได้
อ๋อเอาใส่ในนี้
ครับ
ได้ละ
อีกตัวเดี๋ยวเอามาลง
ครับแบบนี้คือได้แล้วนะครับ
จะเอาเมือกออกนะแล้วก็เดี๋ยวไปล้าง
ครับ
โอ้เดี๋ยวมันจะขาดละ
ดำๆ แล้วก็เรามาลาบ
จัดไป
บัวลอยทำงูไหม
ไม่ใช่งู
เดี๋ยวจะโดนแกล้งเน
<laughs>
ได้แล
อะ
แสงอิงอ้ยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะอ่ะ
ว ได้แล้วจ้า
โอ้ได้แล้วครับ ครับ
<laughs> อีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวพี่ไปล้างให้
อีกหนึ่งตัวครับโอ้โหใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลยค่ะ
ใหญ่ทั้งสองตัวแล้วครับ
พี่จะต้องล้างเหรอ ล้างที่เขาออกที่ขัว
น้องอิงไม่กินแต่ก็มาลาบให้แทนแล้วกันนะ
มันต้องลาบเนาะจะได้กินง่ายค่ะ
ครับ
หัวไม่เอาก็ได้เนาะอีกนะ
อ่ะแสงอิง
มันตายแล้วจ้ะอิง
<laughs> แต่มันจะดูหลอนๆใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่ชอบงูนะครับ อ่ะ หั่นไปท่อนๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอามาลาบนะครับ
หลับตาลาบก็ได้
<laughs> ไงล่ะ ครับ
หั่นก่อน
<laughs> แสงอิงมองด้วยความค้อน
เหมือนโดนบังคับยังไงไม่รู้
<laughs> ไม่ได้ต้องลองดูครับอันนี้ไม่กินจริงเหรออร่อยนะ
สับ หัวไม่ต้องเอาเออน่ะจะอร่อยละ
นี่ลาบกันโอ้คล่องมากครับ นี่
ระวังมือ
ลองมือจ้ะสาว นะครับ ให้แสงอิงมาลาบกันก่อนครับ
เดี๋ยวลาบแล้วปรุงยาพริกนะเอง น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นเปลี่ยนใจได้นะบอกแล้ว มันต้องดูตอนให้เสร็จเรียบร้อย
เมื่อกี้มันยิ้มให้น้องอ่ะ
นะ <laughs> แสงอีก มันยิ้มได้ไง ครับ อ่ะลาบก่อน โอ้คล่องมากครับ
กระเด็น
พี่เอี้ยงจะต้องเอาลงคั่วอีกไหมคะปลานั่น
คั่วสิ คั่วเหมือนอันนี้แหละ ร้อยหนีฟันนั่น
ฝีมือการลาบของแสงอิงไม่ธรรมดาครับ
ตอนเป็นตัวนี่น่ากลัว
ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้เป็นชิ้นแล้ว
ครับ
น่ากิน
หิวเลยใช่ไหม <laughs> พอเป็นลาบเสร็จแล้วน่ากินเลยครับ โอ้โหน้องบัวลอยนี่สายโหดครับ
เห็นหวานๆแบบนี้
<laughs> ครับ
อย่าตกใจนะคะ
ตัวที่สองได้แล้วครับนี่ครับ
เข้ม
อ่ะ
แล้วก็ทำการล้างน้ำสะอาดนะครับ
เข้ม
เหมือนน้ำพริกมะกอกเมื่อวานเลย
อะไรจ๊ะ เอาเหรอ
โอ้โหสองสาวทำอาหารคล่องแคล่วมากครับ
ล้างมือละเด็ก
น้องแสงอิงลาบไปแล้วต่อไปเป็นน้องบัวลอยลาบต่อนะครับ ของอร่อยนะ บัวลอยเคยกินแล้วใช่ไหมครับ
น้องเคยจับตอนเด็กค่ะแล้วก็
เคยกินด้วย
พ่อทำเอามาอบปลารวมๆอะค่ะ
อ๋อเป็นอู้ไปเฉย
แมน
แต่แบบลาบนี่ยังไม่เคยกิน
แมนนะอ๋อ
นี้ต้องจัดนะครับ ใส่ปีเป้าเข้าไปครับยอดมะพร้าวอ่อนที่ซอยเป็นชิ้นๆนะครับ
แล้วแต่ ใครอยากหั่นแบบไหนหั่นเลยนะจ๊ะ
ครับ
อาหารไม่มีตายตัว
เราชอบประมาณนี้นะครับ
เจ้า แกงไว้สักพัก
ประมาณกี่นาทีครับ
15-20 นาที
ครับ
รอมันนุ่ม เพิ่มใบมะกรูดนะคะ สุกแล้วนะคะ ใส่ผักชีฝรั่งผักชี เรียบร้อย กินด้วยกันเจ้า สุกแล้วว้าวเหลือคั่วเย็นนะคะ เมนูต่อไปคั่วเย็น
ก็ต้องเครื่อง
เครื่องแกง
โคเครื่อง
จ้า คั่วหอมๆ เลย หอมหอม
ใส่เลยนะคะ
จ้าคั่วพริกแกง ใส่เนื้อเหยี่ยนปลาไหลเข้าไป คั่วก่อนนะคะ เติมน้ำเข้าไปนิดนึง
เองขอน้ำหน่อยค่ะ เอง
นิด
เยอะปะ
ใส่อีกหน่อย ให้มันขลุกขลิกอ่ะ อีกนิดนึงจ้ะ อีกจ้า โอเค เพิ่มน้ำล้างครกนิดนึง ได้เลย
ใส่แล้วเข้าไปครับครัวคุณนกเอี้ยง
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
ใส่ผักชีไปเรื่อย
ผักชีไปเรื่อย
ใส่หมดเลยนะอ๋อ
หมดเลยจ้า จะได้หอมๆ
ว้าวโรยหน้าเข้าไปครับ ผักชีไปเรื่อยแล้วก็ผักชีใช่ไหมครับ
จ้าหอมแล้วเนี่ยใส่
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วจ้า
ว้าว3เมนูผ่านไปด้วยความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งกินด้วยกันนะล้อมวงกินข้าวกับสองสาวไตที่มาเยือนบ้านเรานะครับ
คั่วปลาไหลคนเมือง
จัดเต็มครับ
คั่วจ้ะ
สูตร อ๋อคั่วปลาไหลเหรอเหมือนลาบเลยเนาะ
เจ้า ลาบจะเห็นลาบส่วนมากคนเมืองบัดลาบไปเบียร์เอามาคั่วหรือคั่วแคอ่ะ
ครับ
แต่วันนี้เขาคั่วสูตรคนเมืองเลยเจ้าว้าว
ว้า วกินด้วยกันครับ ได้เวลาแล้วสาวๆ3เมนูกับอาหารเมืองเหนือแล้วก็ได้สองสาวไตมาร่วมด้วยช่วยกันในการทำอาหารนะครับนะ มี
แกง คั่วผำ
คั่วผำ
คั่วผำนี่
ค่ะ
คั่วผำนะผอพึ่งนะครับนะ
ผำ
แล้วก็
คั่วปลาไหล
คั่วปลาไหลหรือว่าคั่วเหยียนเอง
ค่ะ
แล้วก็
แกงปีเป้า
แกงปีเป้าหรือว่า
แกงยอดมะพร้าว
ส่วนอ่อนของยอดมะพร้าวนั่นเองขอบอกอร่อย
จ้า
ก็
น้องอยากลอง
สาวๆจัดการเลยครับ
จัดเลยจ้าลุย
ลุยเลยอ่ะเขามีน้ำนึ่งข้าวเหนียว
ลองอยากลองอะไร
น้องอยากลองอันนี้ ขอชิมแล้วนะคะ
เอาเลยจ้ะอ่ะใส่อิงเอา
อันนี้เราไม่กินนะไม่ต้องมานั้น
<laughs> อ่ะขออนุญาตชิมเหมือนน้องบัวลอยแล้วกันนะเพราะว่าเนื้อมันหวานจริงครับ
อืมอร่อยมาก
นี่ ใส่อิงแล้วจะเสียใจนะ
สักกำสักหน่อย
อร่อย
หวานก่อน เนื้อมันหวานอะ
ต่อไปน้องจะชิมอันนี้
ผำ
คือน้องไม่เคยกินเลย
ครับน้องบัวลอยไม่เคยกินนะแต่พี่เคยกินตอนเด็กๆอร่อยมากแล้วก็ไม่ได้กินนานเลย
เหมือนไข่
ทำไมมันเขียว
เป็นไงบ้างไง
ๆอืม
โอเคไหม
ชิมครับ สองเมนูผ่านแล้วครับอร่อย ต่อไป ต้องพูดถึงปีเป้าครับอร่อยครับเมื่อกี้กินดิบๆอร่อยน้องสิงห์ให้ชิมเมื่อกี้เนาะ อ่ะน้องบัวลอยด้วยจ้ะ
แบบดิบแบบดิบ
พี่จะชิมแบบ
กินแบบคนเมืองเลยเนาะ
สุกแล้วครับ
จ้ำเลย จ้ำ
จ้ำเลยครับ
อ
มือเลยล่ะมือืกุ้ยละโอ้
ม มันปีห้องกุ้ย ข้าวนึ่งเนอ
เหมือนมีลำแต๊ะ
สุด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  อร่อยสุดๆครับ ครับ ปีเป้าจะมีความหวานมากๆครับ อร่อยจริงๆใส่อิงชอบอันไหนครับ
ชอบอันนี้ค่ะ
ชอบอันนี้แล้วอันนี้ล่ะไม่ได้ลอง
ถาม
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จี้หน้ามาได้เหรอ ไม่ค่ะ
<laughs> แล้วบัวลอยชอบอันไหนครับ
ทั้งสามเลยค่ะ
ทั้งสามเลยนะโอ้โห
น้องกินได้หมด
ครับ
อืม
ก็เป็นการทำอาหารเหนือที่ค่อนข้างจะสนุกสนานนะครับนะ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้หลังกล้องนี้จะกินกันไปเรื่อยๆก็ขอบคุณน้องบัวลอยแล้วก็น้องแสงอิงที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการทำอาหารนะ
ขอบคุณจ้ายินดีนำ
ยินดี
ครับ
ค่
นำ
ยินดีนำอ๋อครับ
ะ
ก็น้องๆน่ารักเหมือนเดิมครับ
จ้า
กินนะอร่อย สุดๆสุดๆ อร่อยนะ นี่อร่อยมากเลยอ่ะ